ผมไม่ได้ว่าใครแล้ว นะแต่แหล่งข่าวที่ผมได้มาไปนั่ง นะกินเหล้ากินไวน์ก็เล่าให้ฟังพี่เดแบบชีวิตมัน ทั้งตำรวจทั้งอัยการที่ก็ลำบากไม่ฟ้องอะไรเนี่ยมันนะ ดีไอคอนอย่างเงี้ยไม่ฟ้องอ่ะคนก็ด่าแต่หาส่วนพยานหลักฐานจะพอไม่พอไม่รู้อ่ะแต่มันก็ต้องฟ้อง ถึงเวลาก็ไปตายดาบหน้าสักพักเดี๋ยวก็ยกฟ้อง คดีทุกคดีอ่ะนะครับนะพอบอกหลักฐานแน่นนะผมขำเลยนะ โอ้โหหลักฐานแน่นครับเอาผิดได้แน่นะยกฟ้องส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาติดตามข่าวโซเชียลเนี่ยอย่าไปฟังอะไรเยอะ อยากจะบอกว่าเหม็นขี้ฟันหลักฐานเอาผิดได้แน่หลักฐานแน่นไอ้พวกนี้นะส่วนใหญ่ก็แพ้คดี นะครับส่วนใหญ่แพ้คดี แต่ถ้าเกิดดำเนินคดีก็ว่าไปตามพยานหลักฐาน หลักฐานพอ มีความเห็นทางคดีควรสั่งฟ้องพอฟ้องก็ว่าไปอย่าไปบอกโอ้โหหลักฐานแน่นปึ๊ก แน่นปึ๊กกูเห็นยกหมด <coughs> นะครับ โดยเฉพาะความผิดเกี่ยวกับเรื่อง ทางเพศเรื่องผู้หญิงอะไรต่างๆสุดท้ายแน่นปึ๊ก นะสุดท้ายยกเห็น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปหลงเชื่ออะไรเยอะไอ้พวก แถลงเถลิงหลายเพราะฉะนั้นเวลาแถลงข่าวนะพูดกลางๆดีกว่าเรามีพยานหลักฐานตามสมควรแม้กระทั่งในกฎหมายยังบอกเลยมีพยานหลักฐานตามสมควรอย่าไปบอกเร็วนั่น ดิ้นไม่หลุดหรอกครับเสร็จแน่โอ้เห็นมาหลายคดีนะ ไอ้หลักฐานทางโซเชียลเนี่ย กับไอ้หลักฐานในชั้นศาลมันคนละเรื่องนะ เวลาท่านผู้พิพากษาจะตัดสินคดีท่านต้องดูหลักฐานในสำนวนนะไม่ใช่หลักฐานจากไอ้พวกโซเชียลนะ เกรียนคีย์บอร์ด นะไอ้พวกนี้ไม่ได้มีผลต่อคดีเลย นะครับนะอย่างคดีแตงโมเนี่ยเล่าให้ฟังเนี่ย พยานหลักฐานในสำนวนมันก็มีหลักฐานเพียงระดับหนึ่งว่า ที่จะฟ้อง ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมันไม่มีพยานหลักฐานถึงขนาดว่ามีการฆ่ากันตายอะไรไม่มีนะครับบีบคอเอามีดกรีดขาแทงขาอะไรมันไม่มีพยานหลักฐานไปถึงขนาดนั้นถ้ามีพยานหลักฐานเนี่ยตำรวจประเทศไทยก็คงฟ้องไปนานแล้วอัยการคงฟ้องเพราะว่าการทำคดีแตงโมเป็นรูปของคณะกรรมการ ผมในฐานะทนายความคดีแตงโมผมยืนยันเลยครับมันไม่มีพยานหลักฐานจนถึงขนาดที่จะไปบอกว่าเฮ้ย คนบนเรือเนี่ย บีบคอ วางยาให้สลบ พยายามที่จะ ล่วงเกินแล้วครับเสร็จแล้วก็อะไร เอามีดกรีดขา เอามีดแทงอะไรตรงนั้นเนี่ยมันไม่มี พยานหลักฐานไม่มีปุ๊บเวลาตำรวจอัยการเขาจะทำอะไรมันยากแค่แจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยเวลาแจ้งข้อหาหลักฐานมันต้องมีก่อนถึงจะไปแจ้ง ไม่ใช่ไม่มีหลักฐานแล้วไปแจ้งเขา ก็ติดคุกกันเลยคนแจ้งข้อหา อัยการฟ้องไปถ้ามันไม่มีหลักฐานฟ้องไปเดี๋ยวเขาก็ฟ้องกลับ จะไปบอกว่าเขาฆ่าคนตายแล้วมันไม่มีหลักฐาน นะตอนนี้ก็เหลือแต่ นะครับคุณอัจฉริยะเพื่อนรักผมเนี่ยก็กำลังดำเนินการหาหลักฐานอยู่ก็ภาวนาให้คุณอัจฉริยะ หาหลักฐานให้ได้แล้วก็ให้กรมสอบสวนคดีพิเศษเขาดำเนินคดีจับกุมใครก็แล้วแต่ที่ทำหลักฐานเท็จหรืออะไรต่างๆก็ว่าไปมันคนละส่วนกันอันนี้เล่าให้ฟังคือการให้ความรู้ เมื่อวานนี้ผมไปบันทึกรายการไทยรัฐทอล์กกับคุณเลเนี่ยก็พูดถึงเรื่องประเด็นคดีแตงโมด้วยว่า พยานหลักฐานในสำนวนที่ศาลจังหวัดนนท์มันไม่ถึงขนาดที่จะไปแจ้งข้อหาฆ่าคนตายอะไรได้ทำร้ายก็ไม่ได้มันไม่มีหลักฐานอะไร ตอนนี้ก็เหลือจากคุณอัจฉริยะนะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยว่าจะมีพยานหลักฐานใหม่ทำอะไรได้บ้างไหม มันคนละส่วนกัน นะครับผมก็สนับสนุนทุกคนนะ ในการแสวงหาข้อเท็จจริงแต่ว่า มันต้องเป็นพยานหลักฐานจริงจากพิสูจน์ความจริงพิสูจน์ความผิดได้แต่ถ้าเป็นแค่ความเชื่อ นะความเชื่อเราเชื่อว่าเราคิดว่า ตรงนั้นมีพิรุธตรงนี้มีพิรุธไอการ หลักฐานมีพิรุธ นะกับหลักฐานที่จะพิสูจน์ความผิดมันคนละอย่างนะพิรุธเราก็สงสัยหมดตกท้ายเรือหรือเปล่าหรือตกหัวเรือ นะครับ บางคนบอกเลยโดนถีบตกเรือหรือเปล่าบางคนบอกโดนมีด กรีดขาหรือเปล่าบางคนบอกตายบนบกล่ะไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าเป็นข้อสันนิษฐาน <coughs> ของแต่ละคนซึ่งความคิดของแต่ละคนมันไม่จบไม่สิ้น มันจบสิ้นก็คือโดยอาศัยคำพิพากษาของศาลเพราะฉะนั้นเราก็ดูไปว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษท่านจะสามารถสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานแสวงหาข้อเท็จจริงเนี่ย จนพิสูจน์ได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนเรือมันก็เป็นอีก กระบวนการอีกหน่วยงานหนึ่ง นะครับนะถ้าทำได้ก็ดีนะสามารถพิสูจน์ได้ว่าใครทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง แต่กระบวนการในศาลก็ 23 พฤษภาก็ตัดสินแล้ว นะตัดสินแล้วก็รู้แล้วว่าใครผิดใครถูกอะไรนะครับนะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าผมในฐานะที่คนที่เรียนจบกฎหมายมาเนี่ยก็อยากจะให้ความรู้ว่าความจริงในศาลกับความจริงในโซเชียลมันคนละอย่าง นะทุกวันเนี่ยเราก็ดูคดีแตงโมทุกวันทุกวันบางช่องเขาเล่นทุกวันเลย นะทุกวันเลยนะครับเพราะอะไรเพราะ คนสนใจยอดวิวก็ดีเรตติ้งก็ดี นะครับคนชอบคนอะไรต่างตามเป็นตอนๆไปมีคนเกี่ยวข้องเป็นร้อยเป็นพันอะไรก็ว่าไป เพราะนั้นก็แล้วแต่ว่าการเสพข่าวเราชอบแบบไหนใครชอบแบบไหนก็ดูแต่รายการของ พี่เดเนี่ย นะครับก็จะให้ความรู้ ในมุมมองกฎหมายแบบมีเหตุมีผลนะครับนะก็แล้วแต่ใครชอบก็เข้ามา ก็เปิดประเด็นอะไรต่างๆได้ทุกวันนะครับ นะฮะว่ากันไปนะฮะ การที่เรามีความเห็นต่างกับใครเนี่ยเราไม่ต้องไปด่าทอเขา เหมือนผมเนี่ยผมไม่เห็นต่างกับใครก็ต่างคนต่างแสดงความคิดเห็นไม่ต้องไปด่าทอกันนะสังคมมันได้ฉลาด แล้วก็อยากให้พี่น้องประชาชนติดตามรายการข่าวที่มันเป็นสาระเช่น ยาเสพติดอย่างเงี้ยเนี่ยเราติดตามดูมันอันตรายนะ คอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพสแกมเมอร์หลอกลวงหลอกร่วมลงทุนอะไรพวกนี้ข่าวอุบัติเหตุบนท้องถนนอะไรต่างๆเยอะ ล่าสุดเมื่อวานนี้เห็นไหมศาล นะครับพิพากษานะครับไอ้พวกที่เอารถไปแข่งบนมอเตอร์เวย์พัทยากรุงเทพ มอเตอร์เวย์ทางระหว่างเมืองไปไง12คันศาลสั่งริบตกเป็นของแผ่นดินหมดเลย นะครับนะเอารถไปแข่งนะการเอารถไปแข่งก็คือการใช้รถเป็นเครื่องมือในการกระทำความผิด เข้าใจไหม นะครับใช้เป็นเครื่องมือในการกระทำความผิดคือเอารถไปแข่ง นะสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนก็คือใช้ <coughs> รถ นะในการกระทำความผิดเพราะนั้นก็ศาลพิพากษาริบรถ12คัน นะครับก็เพราะนั้นก็ระวัง นะครับระวังนะครับไปแข่งรถบนทางเนี่ยริบหมดไม่ว่ารถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์คันละหลายล้านก็ตกเป็นของแผ่นดินหมด นะครับโดนปรับด้วยโดนอะไรด้วยนะครับเพราะนั้น <coughs> ก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ ดูเป็นอุทาหรณ์มาอย่าไปแข่งรถบนทางสาธารณะ นะครับมันสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะครับเข้าใจนะฮะ อันนี้ก็เป็นข่าวที่อยากจะเตือนภัย ลูกหลานใครคึกคะนองขับรถด้วยความเร็วสูงไปแข่งกันไปสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนนะครับทั้งรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถอะไรต่างๆนะริบหมดนะครับ ตกเป็นของแผ่นดินนะไม่ใช่ปรับเฉยๆนะ แล้วก็โดนกักขังด้วยนะเห็นได้ข่าวนะฮะ กักขังด้วยนะครับกักขัง2 เดือน นะแก๊งซิ่ง <coughs> แข่งรถ ชนระนาวมอเตอร์เวย์นะครับเป็นข่าว นะครับศาลท่านก็นะพิพากษา นะครับกักขัง12คนคนละ2 เดือนสบายไป นะครับนะกักขังไม่ใช่จำคุกนะเบาหน่อย อาจจะกักขังไว้ที่ ศูนย์อะไรอะไรต่างๆสบายไปชนระนาว13คันริบรถเป็นของกลาง นะครับ12คันก็สบายไป นะครับนะเพราะนั้นก็ นะครับอย่าซ่ากันนะ ทำอะไรให้ถูกกฎหมายนะครับฟังรายการอาจารย์เดเนี่ยจะให้ความรู้ทุกวัน นะครับใครจะเชิญไปบรรยายกฎหมายที่ไหนบอกนะ สมาคมชมรมราชการอบต.ได้หมดเพราะว่าผมเป็นผู้บรรยายและสอนกฎหมายสอนเทคนิคการทวงหนี้การสืบทรัพย์บังคับคดี การหาทรัพย์สินของลูกหนี้การหาพยานหลักฐานคดีทรัพย์สินทางปัญญาคอมพิวเตอร์นะงานหลักของผมเป็นผู้บรรยายใครอยากจะเชิญไปสอนหนังสืออะไรก็บอกมานะครับนะค่าจ้างก็ตกลงกันได้ติดต่อมานะครับ ไม่ว่าจะชาวบ้านก็เชิญได้หมู่บ้านก็ได้ กฎหมายเกี่ยวกับใกล้ตัวกฎหมายชาวบ้านนะผมรับจ้างสอน นะครับนะหรือว่าเดี๋ยวค่อยดูว่าจะจัดอบรมดีไหมเป็นพับลิกนะครับนะครับเดี๋ยวว่าจะทำเหมือนกันเนี่ย จัดอบรมสัมมนาเดี๋ยวกำลังคิดอยู่ นะครับ คดีลูกหมีไปถึงไหนลูกหมีก็ไม่มีอะไรคดีอยู่ในศาลนะครับก็ฟ้องร้องกันไปแพ้ชนะก็แล้วแต่ศาล คดีความก็งอกออกมาทุกวันทั้งหมิ่นประมาททั้ง ฉ้อโกงเช็คอะไรผิดสัญญากู้ยืมอะไร เวลาคนทะเลาะกันมันก็ยังไงคดีความก็มากขึ้นฟ้องกันมาฟ้องกันไป นะครับเยอะแยะมากมายคดีทนายตั้มเป็นไงคดีทนายตั้มก็อยู่ในคุก นะครับก็คงยังไม่ได้รับการประกันตัวก็อยู่ในคุกก็ติดคุกไปอ่ะ 3-4 เดือนแล้ว ก็สู้กันไปแพ้ก็ติดคุกชนะก็ออกจากคุก ชีวิตแม่งก็เข้านั้นไม่อย่าไปอะไรเยอะ ก็ใช้ชีวิตอย่าประมาท ถ้าใช้ชีวิตประมาทมันก็ต้องไปอยู่ในคุกเหมือนกับทนายตั้มอย่าประมาท นะครับอย่ามีความโลภ นะอยู่กับความจริงอย่างพี่เดเนี่ยชีวิตอยู่กับความจริงสบายๆตกเย็นก็ไปไง ซดไวน์สัก2 แก้ว นั่งเล่นกับหมาไอ้เฮงไอ้ไรชีวิตนี้พอละ ไม่ต้องไปมีตำแหน่งเรามีหมา2 ตัวแล้วก็ ที่บ้านแล้วก็อีก2 ตัวไอ้โชคไอ้ดี4 ตัวพอแล้วชีวิตพี่เดพอแล้วมีหมา4 ตัวพอไม่ต้องละ ไม่ต้องไปเป็นสสเป็นรัฐมนตรีไม่ต้องไปนั่ง first class นั่ง first class เขาก็เอามา ล้อเลียนเนี่ยรัฐมนตรีอะไรเนี่ยนะแรงงานอะไรเงี้ยไปดูงานนั่ง first class เนี่ยสสเขาบอกเอ้ย เงินลูกจ้างจ่ายคนละ 700-800 เนี่ยลำบากเอาไปนั่ง first class นะครับนะครับเราไม่ต้องทำตัวธรรมดา รถก็ธรรมดาใช้ชีวิตเรียบง่าย สบายสบาย นะครับขนาดใช้ชีวิตแบบนี้ยังคนมีอิจฉาริษยา นะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรชีวิตไม่ติดยึดไม่มีเป้าหมายพอแล้วเกิน60นี่ถือว่ากำไร ส่วนที่เหลือคือ1รักษาสุขภาพอยู่ให้นานที่สุดตายช้าที่สุด2ก็รักษาตัวไปโรงพยาบาลทำฟันตรวจสุขภาพดูแล หวานดันใจเบาหวานความดันหัวใจ3โรคนี้ นะครับพี่น้องใครที่อายุเยอะแล้วก็ ฟังพี่เดพูดไว้ผมแก่แล้วเรียกว่าลุงก็ได้ นะลุงเดก็ได้พี่เดก็ได้แล้วแต่นะไม่มีเป้าหมายอะไรไม่ต้องการตะเกียกตะกาย นะตะเกียกตะกายนี่เขาเรียกว่าวรนุช นะครับไม่มีเป้าหมายชีวิตอะไรพอแล้วให้ความรู้ ใครชอบก็เข้ามานะครับ จุกรูครับ นะครับช่วงนี้ก็ทั้งลักลอบเล่นการพนันท้องที่ดอนเมืองครับจับแล้วจับอีกจับแล้วจับอีก นะเจ้าของบ้านเจ้าของสถานที่ติดป้ายไว้ บ้านเช่าห้องเช่าห้ามเล่นการพนันแค่นี้ก็หลุดคดีแล้ว เนี่ยอยู่วิธีการที่จะไม่ต้องติดคุกง่ายนะ ดูข่าวการจับที่ดอนเมืองเนี่ย นะบ่อนนี้เขาบอกว่าโดนจับมาต้องไม่รู้กี่ครั้งแล้ว เกิน 3-4 ครั้งแล้วจับทีไรก็เป็นไง บุคคลตามหมายจับไม่มีบุคคลที่เป็นเจ้ามือจับไม่ได้ครับ เจ้าของสถานที่ก็ไม่ติดคุกครับเพราะอะไรเขาติดป้ายไว้ ห้องเช่า ห้ามเล่นการพนันมีป้ายแค่นี้ตัวใหญ่ๆเต็มบ้านเลย นะครับ แล้วก็โดนจับพอจับอีกเขาก็มีป้ายจับอีก 3-4 ครั้ง นะครับก็ยังไม่เห็นมีการเลิกสัญญาเลยก็เท่ากับว่าผู้ให้เช่าเนี่ยรู้เห็นเป็นใจให้มีการ เอาสถานที่มาเป็นบ่อนการพนันหรือเปล่าเป็นผู้สนับสนุนไหมแต่ก็ไม่เห็นมีโดนจับเพราะป้ายเขาเขียนไว้ชัดแล้ว ห้ามเล่นการพนัน จุกรูรอดแล้ว ใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะให้บ้านเขาเช่า นะครับแล้วก็ติดไว้ว่า ห้ามเล่นการพนัน เพราะนั้นใครเช่าไปแล้วไปเล่นการพนันตัวเจ้าของบ้านก็ไม่ต้องรับผิดชอบง่ายดีนะจุกรูหลุดคดี ศรีธนญชัยหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็คิดเอาเองนะครับผมดูข่าวแล้วก็ ผมก็ยังไงตำรวจเอาผิดเขาไม่ได้นะแต่ถ้ามันโดนจับบ่อยๆเนี่ยแล้วก็ไม่เลิกสัญญาเนี่ยเรียกว่าสนับสนุนหรือเปล่ารู้เห็นเป็นใจมันน่าคิดนะ แต่อย่างว่าเนี่ย อำนาจในการดำเนินคดีมันอยู่ที่ตำรวจกับอัยการ นะครับคนเราเนี่ยนะจะมีบ้านมีอะไรให้คนทำบ่อนได้เนี่ยมันต้องไม่ธรรมดา มันต้องมีการจ่ายเป็นรายเดือนให้กับเจ้าหน้าที่ นะครับนะบ่อนเนี่ยถ้ามันไม่จ่ายให้กับเจ้าหน้าที่นะ มันไม่สามารถเปิดได้หรอกผมเคยคุยกับเจ้าของบ่อนนะบ่อนที่สมุทรปราการเนี่ยเขาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่าพี่เด การเปิดบ่อนการพนันถ้าเราไม่จ่ายให้กับเจ้าหน้าที่เนี่ยท้องที่เนี่ยมันไม่ได้หรอก นะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีสายเขาหมดอ่ะมี คนดูแลมีอะไรต่างมันต้องจ่ายไม่จ่ายมันไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเจ้าของสถานที่มันต้องแบบ ต้องมี connection กับเจ้าหน้าที่ส่วนเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนก็พี่น้องก็ คิดอยู่ในใจแล้วกัน นะอยู่ในใจมันเจ้าที่ฝ่ายไหนอ่ะมันไม่จ่ายส่วยมันจะเปิดได้ยังไงล่ะพี่น้องครับมันเปิดได้ไหม ฮะ พนันออนไลน์แปะลิงก์พนันเอาต่างด้าวเข้าเมืองเอาต่างด้าวมาอะไรต่างๆเนี่ย นะเนี่ยท้องที่ดอนเมืองโดนจับกี่ครั้งก็เป็นไง ไม่เจอคนที่มีหมายจับเข้าไปก็ ถ่ายคลิปถ่ายอะไรต่างๆเห็นว่าตำรวจทำจริงทำจังเดี๋ยวมันก็จับอีกเราไม่สามารถยึด บ้านยึดช่องมันยังไงหรือทำอะไรเจ้าของที่ไม่ได้เลยหรือ นะพี่น้องว่าไง นะครับแค่ติดป้ายไว้ก็หลุดคดีแล้ว แล้วนี่ได้ข่าวเนี่ยท่านอนุทินบอกว่าจะแก้กฎหมายการพนันแล้ว นะครับนะแก้กฎหมายการพนัน นะครับใครที่เล่นการพนันเนี่ยเขาบอกโทษจะหนักขึ้น นะครับนะโทษจะหนักขึ้น ผมดูแล้วก็ดีนะโทษหนักขึ้น ดังนั้นใครจะเล่นการพนันใครจะโฆษณาการพนันเนี่ยมันก็ต้องจ่ายหนักขึ้นหรือเปล่าส่วยเพราะว่าโทษมันหนัก นะเพราะบางครั้งเนี่ยกฎหมายเนี่ยโทษมันรุนแรงเนี่ย เจ้าหน้าที่บางคนก็เอากฎหมายนี้ไปหากินเฮ้ย เดิมเนี่ยเขาปรับ 2,000 ตัวนี้เขาจะให้มึงติดคุก3 ปีแล้วนะกฎหมายใหม่เนี่ยเท่าที่ผมติดตามข่าวเนี่ยเพราะฉะนั้นในเมื่อโทษมันหนักมันต้องจ่ายเพิ่มหรือเปล่าเอาเดือนละแสนก็เพิ่มเป็น200,000หรือเปล่า ทำไปทำมาได้กฎหมายที่แก้ไขใหม่เนี่ยจะกลายเป็นเครื่องมือของเจ้าหน้าที่ไปตบทรัพย์หรือเปล่า อันนี้ผมคิดเอาเองนะผมเป็นคนคิดมากอะเป็นคนขี้สงสัยอะ เพราะเฮ้ยเดิมเนี่ยจับมาปรับ 2,000 นะตอนนี้ไปเลยเฮ้ยไม่ได้แล้ว3 ปีแล้ว นะจำคุก3 ปีนะครับเอาไงดีนะฮะ คือโทษมันหนักอ่ะ เนี่ยเขาบอกอะไรเนี่ยแก้ไขพรบการพนัน เสนอครม.25 กุมภาเพิ่มอัตราโทษสูงขึ้นผู้เกี่ยวข้องทุกคน คนที่จัดให้มีการเล่นการพนัน นะครับออนไลน์เนี่ยก็3 เดือนถึง3 ปีติดคุก ขั้นต่ำ3 เดือน onsite ก็คือพวกเปิดบ่อนออฟไลน์ข้างไอเนี่ยเหมือนกับที่ดอนเมืองเนี่ย จำคุก5 ปีถึง10 ปีก็คือพวกไงพวกบ่อนที่อยู่ตามพื้นดินเนี่ย ใครเป็นคนจัดเนี่ยโทษสูงสุด10 ปี นะครับผู้เล่นออนไลน์3 ปี onsite ไม่เกิน3 ปีคือเข้าไปแทงไฮโลเนี่ย ในบ่อนห้องแถวเนี่ย3 ปีกฎหมายใหม่ นะครับนะ ผู้เกี่ยวข้องพนันออนไลน์เช่นคนชักชวน นะผู้โฆษณาอะไรต่างๆเนี่ย นะครับจูงใจให้เล่น การพนันออนไลน์เนี่ยใครที่เป็นแปะลิงก์เนี่ยขั้นต่ำจำคุก7 ปีสูงสุด12 ปีโอ้ย จากเดิมปรับ 2,000 ตอนนี้ขั้นต่ำ7 ปีสูงสุด12 ปี ฮะ แล้วเพิ่มบทสันนิษฐานความผิดสำหรับผู้ดูแลและ ดูแลระบบเครื่องมือที่ใช้เล่นรวมถึงผู้โฆษณาและหลอกลวงให้เล่นก็ใครเป็นเจ้าของระบบเจ้าของเว็บอะไรต่างๆเนี่ย ก็คือง่ายๆให้มีบทสันนิษฐานว่าผิด จะได้ง่ายในการแจ้งข้อหาเพราะฉะนั้นมันลำบากนะ ครับนะเพราะฉะนั้น ใครชักชวนเล่นการพนันแปะลิงก์เนี่ยขั้นต่ำ7 ปีสูงสุด12 ปีโอ้โหจากเดิม 2,000 บาท ตอนนี้ขั้นต่ำ7 ปี12 ปีเนี่ยส่วยที่จ่ายมันก็ต้องไปไงมากขึ้นหรือเปล่า นะครับเพราะโทษมันหนักถึง12 ปีอะโฆษณาเล่นการพนัน พอมีเจ้าที่เข้าไปจับปุ๊บเฮ้ยมึงจ่ายเท่าไหร่แสนเฮ้ยไม่ได้ต้อง500,000โทษสูงสุด12 ปีนะเอาไง ไม่จ่าย500,000เองก็ติดคุกไปแล้วกัน12 ปี มันจะเป็นเครื่องมือของเจ้าที่ไปตบทรัพย์หรือเปล่าหากินหรือไม่อันนี้ก็ฝาก ท่านอนุทินไปดูแลนะเพราะโทษยิ่งหนักเนี่ย ส่วยก็ยิ่งต้องหนักเพราะอะไรมันเสี่ยง นะครับเหมือนเมาแล้วขับสมัยก่อนก็ไม่มีอะไรปรับเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาบอกส่งศาลนี่เป็นไงโอ้โห ก็เป็นไงเจอที่ด่านปุ๊บก็เป็นไงศาลเตี้ยเลยเอามา 5,000 10,000เอาไม่จ่ายใช่ไหมไม่จ่ายไปศาลโอ้โหมีประวัติต้องไปทาสีสะพานโทษจำคุก2 เดือนเสียประวัติเห็นนะมันก็เลยกลายเป็นช่องทางทำมาหากินของเจ้าหน้าที่บางคนนะแต่ผมไม่บอกว่าเจ้าหน้าที่หน่วยไหนนะ พี่น้องประชาชนก็คิดในใจแล้วกันน่าจะเป็นหน่วยไหนจุกรู จุกรู นะครับโทษยิ่งหนัก การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่บางคนที่ไม่สุจริตเนี่ยก็รวยกันเลยอ่ะเพิ่มรายได้กันเลยอ่ะนะใครจะจ่ายส่วยจ่ายอะไรเฮ้ยไม่ได้แล้วของเดิมมึงปรับ 2,000 ตอนนี้นะชักชวนเล่นการพนันแปะลิงก์นะ12 ปีนะเอาแสนมึงกูขอเพิ่มเป็น 300,000 แล้วกัน นะเพราะว่าโทษมันหนัก นะ ต้องจ่ายหนัก แล้วเดี๋ยวนี้เจ้าที่บางคนก็มือหนักนะมือหนักก็คือเรียกเยอะ นะครับ นี่ก็เล่าให้ฟังพี่เดก็เล่าให้ฟัง นะเป็นเรื่องของ นิทาน เล่านิทานให้ฟัง อีกเรื่องนะครับเป็นเรื่องที่แบบเตือนภัยนะครับใครเป็นพ่อเป็นแม่นะครับเด็กป.6 สูบบุหรี่ไฟฟ้ามา2 ปีเสพน้ำกระท่อมด้วย แล้วก็คนที่ขายบุหรี่ไฟฟ้ากับน้ำกระท่อมขายอยู่หน้าโรงเรียนครับ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์มั้งตามข่าว นะครับแล้วปรากฏว่ากู้ภัยก็ไปช่วยมาหายใจไม่ออกสุดท้ายปรากฏไปหาหมอหมอบอกว่าอะไรปอดหายไปจะหมดแล้ว ปอดนี่หายไปเลยอะ สูบบุหรี่ไฟฟ้ามา2 ปีแล้วก็น้ำกระท่อมเด็กป.6 อายุเท่าไหร่ อันนี้เป็นข่าวสะเทือนใจมากแล้วข่าวที่น่ากลัวนะและไอ้พวกขายน้ำกระท่อมกับบุหรี่ไฟฟ้าขายอยู่หน้าโรงเรียนครับอยากจะบอกไปยังโรงเรียนนะครับฝากไปถึงคุณครูนะครับว่าจุกรู อ๋อ12 ขวบ คุณครูไม่ทราบเลยนะครับก็ขายบุหรี่ไฟฟ้าน้ำกระท่อมอยู่หน้าโรงเรียนนะครับจุกรู ในขณะเดียวกันคุณตำรวจครับอันนี้จังหวัดบุรีรัมย์ไม่ทราบเลยนะครับ ว่ามีการขายบุหรี่ไฟฟ้ากับน้ำกระท่อมอยู่หน้าโรงเรียนนะบุหรี่ไฟฟ้านี่มันของผิดกฎหมายนะ ทั้งครูทั้งตำรวจที่บุรีรัมย์เนี่ยรายงานข่าวนะไม่ทราบเลยนะครับแต่พอหลังจากเป็นข่าวใหญ่โตเมื่อเช้าผมดูข่าวแล้วเห็นได้ข่าวตำรวจไปจับมาแล้ว เป็นยายวัยอายุ80กว่ากับหลานนี่คนร่วมกันทำมาตั้งนานแล้ว ค้าขายดี ถ้าไปเป็นข่าวไม่กดดัน ตำรวจจับไหม พี่น้องคิดดู นี่คือการบังคับใช้กฎหมายในปัจจุบันอันนี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะผมดูข่าวนะแต่ถ้าไม่ใช่บุรีรัมย์ก็ขออภัยด้วยผมดูข่าวมาก็ไม่รู้ว่าแม่งข่าวจริงหรือข่าวปลอม นะครับครูก็ไม่รู้เรื่องเลยครับ นะครับนี่คือประเทศไทยครับ ประเทศไทยเราเป็นอย่างนี้แหละครับ นะเป็นเรื่องปกติ นักเรียนรู้หมดจะซื้อบุหรี่ไฟฟ้าที่ไหนจะเสพน้ำกระท่อมที่ไหนหน้าโรงเรียนครูไม่ทราบครับ ครูไม่รู้เรื่องไม่รู้ไม่เห็นตำรวจก็ไม่ทราบละครับ ตำรวจก็ไม่ทราบว่าที่นี่มีการขาย บุหรี่ไฟฟ้าอะไรต่างๆไม่ทราบครับ นะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนไม่ทราบเพราะฉะนั้นก็ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ลองดูนะครับว่าตำรวจท้องที่แบบนี้มันปล่อยปละละเลยไหม จะย้ายไปที่ไหนบ้างไหมหรือยังไงหรือจะลงโทษอะไรบ้างหรือว่า เขาไม่ทราบจริงๆนะครับก็อันนี้แหละอเนจอนาถใจนะ ฮะช่วยกันแสดงความคิดเห็นและกดไลค์กดแชร์ให้จารย์เดย์หน่อยรู้สึกยังไงล่ะครับจุกรูผมอยากจะบอกจุกรูนะ ขายบุหรี่ไฟฟ้าให้เด็กอยู่หน้าโรงเรียน ตำรวจไม่ทราบ อ๋อไม่รู้ไม่เห็นเลยเขาลักลอบนะ บ่อนการพนันดอนเมืองก็จับมา 3-4 ครั้งแล้วตำรวจก็ไม่ทราบครับ คนใครๆก็รู้แต่ตำรวจไม่รู้เจ้าที่ไม่รู้ฝ่ายปกครองไม่รู้เลยนะ นะบางคนก็ถามว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐมีไว้ทำไม ภาษีก็กินอะไรต่างๆอะไรต่างๆนะมันก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับพี่น้องครับนะช่วยกันพิมพ์หน่อยแชร์ไปนะพี่เดก็เป็นปากเป็นเสียงไม่ได้เป็นฝ่ายค้านนะ ฝ่ายค้านก็มีแหละพรรคประชาชนส่วนพี่เดก็ฝ่ายค้านทางมือถืออะไรที่ดูแล้วเป็นประโยชน์กับประชาชนก็เอามาพูดเป็นปากเป็นเสียงพี่น้องประชาชนก็ช่วยกันดูช่วยกันแชร์ด้วย รักษาพี่เดไว้หน่อย นะครับ นะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกทีวีแล้วเพราะไม่ค่อยขี้เกียจไปออกเพราะอะไร เพราะว่าออกไปก็ทัวร์ลงเราก็อยู่ทางโซเชียลก็เป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนดีกว่า นะครับรายการทีวีก็เชิญมาแต่เราก็ไม่ค่อยได้ไปเพราะเราก็เบื่อบางรายการให้ไปเล่นเกมไม่อะไรมั่ง ไปนั่งทะเลาะคนนี้ด่าคนนั้นแล้วก็ดูแล้วเบื่อดูไม่ค่อยสร้างสรรค์ไม่อยากไปเดี๋ยวนี้เปิดทีวีมาก็เอาเนี่ยเอาไอ้คนนี้มานั่งอีกคนหนึ่งโฟนอินเข้ามาแล้วก็ด่ากันไป นะด่ากันเป็นทนายโจรมั่งด่าเป็นนู่นเป็นนี่อะไรต่างมั่งนะด่ากันไปด่ากันมาเอาเขาด่ามึงแล้วมึงจะว่าไงคือผมดูรายการประเภทนี้ดูแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะเอาคนมานั่งทะเลาะกัน แล้วก็มีคนมาพิมพ์ให้คอควายบ้างตัวเคบ้างอะไรต่างผมดูแล้วประเทศชาติไม่ได้ประโยชน์ประชาชนดูแล้วไม่ได้เลยด่ากันไปเดี๋ยวกูจะฟ้องมึงนะ เดี๋ยวกูจะสุดซอยมึงนะกูจะฟ้องมึงมึงก็จะฟ้องกู ประชาชนได้ประโยชน์อะไรไม่ได้ประโยชน์เลยครับนั่งด่ากัน ด่ากันอยู่นั่นนะครับ เนี่ยเมื่อวานนี้ก็ดูรายการหนึ่งเสร็จแล้วก็พอด่ากันเสร็จแล้วก็ตัดคลิปย่อยๆไปปล่อยในโซเชียลพาดหัวให้มัน เรียกตีนเรียกอะไรต่างๆให้คนก็มาด่าเขายอดวิวได้ดีใจกันใหญ่คนในโซเชียลก็ไม่สนใจแล้วมาก็เข้ามาด่าเขา มันเดี๋ยวนี้สังคมเป็นไงแล้วก็ข่าวสารก็ไม่มีประโยชน์ด่ากันไปด่ากันมาด่าคนนี้เป็นทนายโจรด่าคนนี้เป็นโจรไอ้นี่เป็นตบทรัพย์อะไรต่ออะไร